วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณท้องพระโรง ตำหนักทิพย์พิมาน ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ทรงบรรยายพิเศษเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง Oncogenesis พระราชทานแก่คณาจารย์ นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่สาม นักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่สี่ นักศึกษาสาธารณสุขชั้นปีที่สี่ และบัณฑิตศึกษา ตลอดจนบุคลากรวิทยาศาสตร์สุขภาพ และบุคลากรส่วนส่งเสริมวิชาการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดสิบ คน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ เป็นวันที่สอง โดยในครั้งที่ผ่านมาทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาในสองหัวข้อ ประกอบด้วย หัวข้อแรก ภาพรวมของการเกิดมะเร็งและชีววิทยา การเจริญของเซลล์มะเร็ง ซึ่งมีพื้นฐานมาจากพันธุกรรม ซึ่งเป็นความรู้ขั้นพื้นฐานของการเกิดโรคมะเร็ง มีสาเหตุจากหลายปัจจัย รวมถึงลักษณะเฉพาะของเซลล์มะเร็ง และการยับยั้งการแพร่กระจาย และการควบคุมการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง และการพัฒนาการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า และหัวข้อที่สอง ระยะต่างๆของการเกิดมะเร็ง และกลไกที่เกี่ยวข้อง มีเนื้อหาเกี่ยวกับกระบวนการเกิดมะเร็ง และกลไกการเกิดมะเร็งจากสารเคมี คือกลไกที่มีการทำลายหรือเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ โดยตรง และกลไกที่ไม่ได้มีการทำลาย ดี เอ็น เอ โดยตรง ได้ทรงอธิบายกลไกและขั้นตอนอย่างละเอียด และสร้างความเข้าใจแก่นักศึกษาได้ง่ายขึ้น ในวันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อที่สาม ชีววิทยาของมะเร็ง การเพิ่มจำนวนของเซลล์ วัฏจักรเซลล์ และวิธีการส่งสัญญาณที่ไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญ ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในหลักการ ที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาการรักษามะเร็ง โดยเฉพาะกระบวนการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเกิดมะเร็ง โรคมะเร็งเป็นโรคที่เกิดจากการเพิ่มจำนวนเซลล์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ถึงแม้ว่าระบบวงจรการควบคุมของเซลล์มะเร็งและเซลล์ปกติจะเหมือนกันเกือบทุกอย่าง แต่เซลล์มะเร็งก็หาวิธีใหม่ๆ ที่สามารถเจริญเติบโตได้ เช่น การเพิ่มขยายจำนวน การเข้าสู่ภาวะที่หยุดการแบ่งตัว และการเข้าสู่ช่วงปลายของอายุขัยของเซลล์ และกระบวนการตายของเซลล์ ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสมแต่หากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้ ก็จะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งขึ้นได้ การเพิ่มจำนวนของเซลล์มีความเกี่ยวข้องกับวัฏจักรของเซลล์ หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ ซึ่งแบ่งออกเป็นสี่ระยะ เริ่มตั้งแต่การสร้าง ดี เอ็น เอ เพื่อเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม เป็นการเตรียมความพร้อม ไปจนเข้าสู่กระบวนการแบ่งตัวของเซลล์ออกเป็นสองเซลล์ โดยในแต่ละระยะการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพของการทำงานของเซลล์ ซึ่งขึ้นกับโปรตีนจำเพาะหลายชนิดที่คอยควบคุมวิธีการส่งสัญญาณให้มีการทำงานได้อย่างเหมาะสมและถูกเวลา หากเกิดกลไกความผิดปกติที่จุดควบคุมเหล่านี้อาจจะส่งผลให้เกิดมะเร็งขึ้นได้ นอกจากนี้ทรงอธิบายและทรงยกตัวอย่างที่เข้าใจได้ง่ายถึงกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ตลอดจนทรงยกตัวอย่างความสำคัญของภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพหรือที่เรียกว่า senescence โดยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีจนในที่สุดเซลล์หยุดการแบ่งตัวลงอย่างถาวรเซลล์กลุ่มที่อยู่ในภาวะชราภาพนี้อาจมีความสำคัญที่ทำให้การรักษามะเร็งโดยใช้ยานั้นไม่ประสบความสำเร็จ โดยปกติแล้วเซลล์มีคุณสมบัติไม่เหมาะสมที่จะอยู่ต่อไปจะเข้าสู่กระบวนการตายที่เรียกว่าอะพอปโทซิสซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายกำจัดเซลล์ที่ก่อให้เกิดปัญหาความเข้าใจในเรื่องของชีววิทยาหรือคุณสมบัติของเซลล์มะเร็งตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอนหรือกระบวนการเจริญเติบโตการเพิ่มจำนวนเซลล์จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ทรงเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ที่ทรงทุ่มเทในการสอนแก่นักศึกษาโดยทรงอธิบายเนื้อหาการสอนได้อย่างละเอียดเพื่อให้การเรียนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนับเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นแก่คณาจารย์และนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีในครั้งนี้
ใดตอนหนึ่ง มีความ